วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้สนคนอีสาน ชาแนล มื้อนี้สิมาเว้าถึงความสำคัญว่ามื้อนี้เป็นวันอิหยังนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ตรงกับวัน เป็นวันสำคัญคือเป็นวันทหารผ่านศึกนะครับ เป็นวันทหารผ่านศึก คือเป็นวันที่สิ้นสุดสงครามเอเชียบูรพาหรือสงครามโลกครั้งที่ 2 จบสิ้นลงนะครับ กระทรวงกลาโหมแล้วก็ได้เสนอรัฐบาลให้มื้อนี้วัน ตั้งแต่วันที่ ให้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2490 ให้เป็นวันทหารผ่านศึก แล้วก็นับตั้งแต่ พ.ศ. 2491 มา กะไทยกะถือว่าวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันทหารผ่านศึกนะครับ มื้อนี้เห็นแต่งตัวแบบนี้ก็คิดพ้อความเก่าความหลังอยู่ เจ้าของได้เป็นทหารเกณฑ์ ก็คือได้ออกผ่านศึก แล้วก็มีบัตรทหารผ่านศึกคือกันครับ เป็นทหารผ่านศึกคือกัน ตั้งแต่ปี 2552 ครับ เป็นทหาร 1/52 นะครับ เสื้อก็เอาเสื้อตัวเก่ามาใส่ เพิ่นว่ามันก็ใส่บ่ได้ มันเจ้าของอ้วนขึ้น แล้วก็หมวกก็ของเก่าเจ้าของ หนูก็กัดข้างหลัง <laughs> ก็ถือว่าคิดพ้อความหลังก็มื้อนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดของสำหรับทหารไทย กองทัพไทยคือกันครับ แต่ว่าวันกองทัพไทยนั้นมันไปตรงอีกวันที่หนึ่ง คือวันที่ 18 มกรา คือเป็นวันกองทัพไทยครับ แต่บางคนอาจจะจำสับสนกัน แต่ว่ามื้อนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นวันทหารผ่านศึก แล้วก็สัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึกก็คือดอกป๊อปปี้สีแดงนะครับ ว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึก แล้วก็องค์การทหารผ่านศึกก็มีสวัสดิการให้กับทหารผ่านศึกทุกๆท่านครับ ที่มีถือบัตร บัตรก็มีหลายบัตร มีขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 ผมก็ได้บัตรคือกัน ออกราชการสนาม ก็คือคิดพ้อเจ้าของออกราชการสนามอยู่ที่เขาพระวิหารนะครับ ตอนนั้นก็มีเหตุการณ์เขาพระวิหาร ตอนนั้นท่านอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็คือเข้าไปผลักดันแล้วก็ดูแลพื้นที่เขาพระวิหาร แล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทย ในฝั่งชายแดนตะเข็บไทยกัมพูชา ที่มีเรื่องราวกันเขาพระวิหารอยู่ ณ ช่วงนั้นนะครับ ก็เว้าถึงที่ไปที่มาก็คิด ตอนนั้นผมก็ออกเป็นหน่วยร้อย สน. ร้อย สน. ก็คือร้อย ร้อย สน. อยู่ตรงร้อย ร.1611 ก็คือร้อยสนับสนุนการรบครับ เป็นอยู่ข้างหลังครับ หรืออยู่ บก.ร้อยเขาครับ เขาจะมีร้อย ร. ร้อย ร. คือร้อยรบ ออกรบประชันชิดข้างหน้า แต่ว่าของผมนี่เป็นร้อย ร. สนับสนุนอยู่ข้างหลัง ก็คือสมทบ แต่ว่าส่วนมากก็สิออกข้างหน้าคือกัน เพราะว่าถ้าคนบ่พอเราก็ต้องออกข้างหน้า บางเทื่อออก ทกย. ทกย. คือย่อมาจากยุทธวิธีทางทหารครับ ก็ต้องออกข้างหน้าเพิ่น บางเทื่อก็ผมก็อยู่หมวด สร. สร. คือเสนารักษ์ เสนารักษ์คือพวกหมอ พวกแพทย์นะครับ คือพารับป่วย ส่งป่วย ทำประวัติอันผู้ป่วย พาไป อันฐานใดมีคนป่วยก็ต้องไปรับเขาไปส่งที่โรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลสนามตอนนั้นก็อยู่ที่วัดบ้านพุ่มสะล่อน วัดบ้านพุ่มสะล่อน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนั้น ส่วนมากคนไข้จะเป็นก็ส่วนมากจะเป็นไข้มาลาเรียครับ นั่นล่ะครับ ส่วนมากจะเป็นเพราะว่ายุงหลายตรงนั้น มันเป็นถิ่นทุรกันดาร ไฟฟ้าก็เข้าบ่ถึง ตอนนั้นก็ใช้เครื่องปั่นไฟหรือใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ถือว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ปะทะกันก็บ่ทันได้หลาย แต่ว่าช่วงที่ผม หลังจากที่ผมปลดออกมา ผมเป็นทหารอยู่ประมาณ 1 ปี แล้วทีนี้ผมปลดออกมา แต่ว่าหมู่ยังอยู่อยู่ เพราะหมู่ผลัดเดียวกัน เขาบางคนเขาเป็นปีครึ่ง เป็น 2 ปี แต่ว่าผลัดของผมนี่แปลกกว่าหมู่ ก็คือมีเป็นทหาร 100 กว่าคนนี่สิมีอยู่ 6 เดือน บางคนเป็น 6 เดือน บางคนเป็น 1 ปี บางคนเป็นปีครึ่ง แต่ว่าคนที่เป็น 2 ปีนี่บ่มีนะครับ เพราะว่าเป็นผลัดที่แปลกที่สุดคือ ก่อนมื้อจะปลดมื้อหนึ่ง สมมุติว่ามื้ออื่นจะปลด มื้อนี้ไปซ้อมใหญ่ พอกลับมาเหตุการณ์ปะทะกันขึ้น <laughs> กับประเทศเพื่อนบ้าน ก็เลยทำให้การเลื่อนปลดออกไป เพราะฉะนั้นหมู่ที่อยู่รุ่นเดียวกันกับผมนี่ ก็คือเขาได้เป็นเลื่อนปลดเป็น 3 เดือน ก็คือเป็น 2 ปี 3 เดือน แปลกแน่ครับ <laughs> ผลัดผมนี่แปลกแน่ แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันเกิดขึ้นที่กับหมู่รุ่นเดียวกันของพวกผมคือเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งท่านครับ ก็คือเป็นวีรบุรุษของ <laughs> รุ่นนะครับก็มีคนจดจำเขาไว้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็รำลึกถึงเขา เขาคือทหารผู้กล้านะครับ แล้วก็หลายๆคนทหารกล้า แล้วก็จะมีอีกหนึ่งท่านที่ ประสบอุบัติเหตุ เหยียบกับระเบิดทำให้ต้องตัดขา อันนั้นก็คือทหารกล้าอีกหนึ่งท่านของเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน นะครับไผได้ชมคลิปนี้แล้วก็ ถ้าเป็นหมู่รุ่นเดียวกันถ้าได้ชมคลิปนี้จะน่าจะจำได้ว่าสองท่านนั้นนะคือผู้ใดก็คือทหารหาญรุ่นเดียวกัน ที่ออกไปออกสนามตอนนั้นก็มีร16,001ค่ายประเสริฐสงครามแล้วก็ค่ายบดินทร์เดชา อยู่ที่ยโสธรคือร16,002 1,003นะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าที่ น่าจดจำครับเพราะว่าตอนนั้นได้ไปออกสนามแล้วผมได้ไปอยู่ไปหลายฐานมากเลยครับเพราะว่าบางเที่ยผมก็ต้องไปส่งข้าวส่งน้ำออกลาดตระเวน แล้วก็เข้าเวรยามมื้อคืนมีเรื่องราวมากมายที่เราต้องจดจำในตรงนั้นแล้วก็ ก่อนมื้อสิปลด ก็ยังได้ต้องไปจับชาวบ้าน ที่เขามาลักลอบตัดไม้พะยูง ชาวบ้านก็คือชาวบ้านของไทยเอง แล้วก็ตอนนั้นพวกผมก็ได้คืนอาวุธให้กับ นั่นคืนอาวุธให้กับกองร้อยไปแล้วแต่ว่าโตบ่ทันได้ออกจากพื้นที่กำลังสิสับเปลี่ยนพื้นที่ เพราะฉะนั้นแล้วตอนมื้อนั้นไปมือเปล่า แล้วก็ไปเจอ ผู้ที่ลักลอบมาตัดน่ะถือมีดอิโต้มาแล่นมาพวกผมก็พากันแล่นหลบแล้วเพราะว่าพวกผมบ่มีอาวุธ คือไปด้วยมือเปล่า มื้อนั้นก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นอยู่อุตส่าห์ส่งอาวุธไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีเหตุการณ์ นั้น แล่นมา พวกผมก็บ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเขาถือมีดอิโต้มาพวกผมก็หลบแล้วครับ <laughs> เพราะว่าบ่มีอาวุธที่จะสู้แล้วเราก็บ่สามารถที่จะไปทำร้ายเขาได้เมื่อเขาบ่ทันได้ทำร้ายเราเพราะว่าบางเที่ยเราก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันกับชาวบ้านเพราะว่าเป็น พี่น้องร่วมชาตินะครับ อันนี้เราก็ แบบเป็นเรื่องราวดีๆที่จดจำไว้จนฮอดมื้อตายนะครับเพราะว่าเราได้ไปออกลาดตระเวนสนามไปเฮ็ดสมกับชายชาติทหารนะครับ บางเที่ย มันก็มีเหตุการณ์ ที่แบบ สุดทรมานบางเที่ยก็เป็นสิ่งที่จดจำดีๆแต่ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นมันก็ผ่านมาได้ บางครั้งนี่ ท้อแท้ที่ออกสนามแต่ว่ามันก็มีกำลังใจในการทำงานบางเรื่องมีเพื่อนมีมิตรแท้ อยู่ในสนามรบ ด้วยกันแล้วก็เพื่อนทหารด้วยกัน นายสิบ นายร้อย ผู้พัน แล้วก็พี่น้องชาวไทยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคืออธิปไตยความเป็นชาติไทยของเรา เขตแดนของเรา เราต้องรักษาไว้ครับ ทหารก็คือต้องเสียชีพแต่อย่าเสียสัตย์ครับ ทหารเฮานี่ถือว่าเป็นบุคคลที่ต่อสู้รักษาอธิปไตยของชาติไว้ มีหลายๆ อย่างที่ทหารทำ ตอนนี้อยู่สามจังหวัดชายแดนก็ทหาร มีทั้งทหาร ทหารดำ ทหารลาย ทหารดำก็คือทหาร เขาเอิ้นว่าทหารหยังล่ะ <laughs> ทหารดำก็คือ <laughs> จำบ่ได้ คือทหารชุดดำ <laughs> นักรบชุดดำ แล้วก็ทหารลายคือทหารเกณฑ์นะครับ ทหารพรานครับ ทหารดำก็คือทหารพราน ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่รักษาอธิปไตยประเทศชาติของเราเอาไว้ ถ้าบ่มีทหารแล้ว มันก็ขาดความมั่นคง ทหารคือพวกที่รักษาความมั่นคงของชาติไว้ ตามที่เหมาะสม ตามที่กฎหมายเขียนไว้ แล้วก็เป็นทหารของพระราชานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความภาคภูมิใจในการเป็นทหารนั้นมีเปี่ยมล้น แล้วก็ขอให้ทุกคนที่เคยเป็นทหาร แล้วก็ทหารผ่านศึกทุกคนก็มีความสุขความเจริญ มีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็ขอให้ทหารทุกท่านจงจำไว้ว่าสิ่งที่คุณเป็นทหารนั้น คือความภูมิใจของประเทศชาติของครอบครัว แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เล่าถึงประวัติความเป็นมาของวันทหารผ่านศึกนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ทำให้จดจำเรื่องราวดีๆ ที่ผ่านมาในอดีตที่ผมเคยเป็นทหารเกณฑ์ แล้วก็ออกราชการสนาม จนได้บัตรทหารผ่านศึกมา ก็ภูมิใจครับว่านี่ก็มีสวัสดิการต่างๆ ที่ให้เฮา บางครั้งมันอาจจะน้อยบ้างมากบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ยังมีให้ แต่ว่าเฮาก็ภูมิใจว่าเฮาได้ครั้งหนึ่ง เฮาได้ทำหน้าที่ชายชาติทหารรับใช้ชาติของเฮา ก็ไผชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทหารผ่านศึกผู้นี้ ให้พี่น้องมีความสุข แล้วก็ขอให้เฉลิมฉลองในวันทหารผ่านศึกด้วยความปลอดภัย แล้วก็ภูมิใจว่าเฮาเคยเป็นทหารผ่านศึก กะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ